Bangkok Gossip กระซิบ
ว้ายคุณผู้ชมก๊อบแก๊ปเก็บอาการไว้อยู่ค่ะ วันนี้พบกับก๊อบแก๊ปนะคะ
สติค่ะ
และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบที่เก็บอาการไม่อยู่ก๊อบแก๊ปมีนัดสัมภาษณ์กับพี่แหม่มคัทลียาแมคอินทอชค่ะโอ้โหดาราหนึ่งเดียวในดวงใจของก๊อบแก๊ปเลยค่ะไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มเลย
เรียกว่าเป็นมาหมดแล้วจริงๆอ่ะทั้งนักแสดงพิธีกรนางแบบรวมถึงนักร้อง
สวัสดีค่ะพี่แหม่มค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นมากเจอพี่แหม่มเมื่อเช้าหนูเพิ่งฟังเพลงพี่
อย่าพูดถึงเรื่องนั้น อย่าพูดถึงเรื่องนั้น
เป็นเพลงที่หนูชอบมากมีนางเอกที่ร้องเพลงประกอบละครเนี่ยอยู่ไม่กี่คนหนูยังฟังอยู่ทุกวันนี้
ขอบคุณมากนะปลื้มใจ
ได้ใกล้ชิดกับเธอ
ก็พอ ก็พอ
ต้องถามเรื่องละครก่อนดีกว่าการมาเล่นที่ช่องสามเรื่องแรกก็คือแม่นกยูงในเรือนมายุราของพี่ไก่วรานี่แหละทุกวันนี้ยังเป็นภาพจำของคนเลยพี่แหม่มตอนนั้นแสดงนี่คือแบบเตรียมตัวเยอะไหมอ่ะ
เตรียมตัวทำการบ้านตั้งใจแบบสุดๆ บทประพันธ์ก็คือเจ๋งที่สุดนะคะ ได้มาร่วมงานกับพี่ไก่วรายุทธซึ่งโอ้โห พี่ไก่เขาก็เป็นผู้จัดที่แบบยิ่งใหญ่อลังการได้เล่นกับคู่กับพี่นกฉัตรชัย คือทุกอย่างแบบสุดๆๆๆไปหมด
พี่แหม่มก็เป็นทั้งพิธีกรนักแสดงร้องเพลงก็เคยเนาะแล้วก็เป็นนางแบบนี้ก็เป็นมาตลอดก่อนเข้าวงการอีกพี่ชอบการทำงานแบบไหนมากที่สุด
ชอบทุกอย่างเปรียบเทียบกันไม่ได้ มันก็เป็นงานที่มีเสน่ห์แตกต่างกันไปอะค่ะ ถ้าวงการมารู้ตัวอีกทีก็คือเราก็รักวงการนี้ไปแล้ว มันก็เป็นอาชีพที่มีคุณค่า
เพราะฉะนั้นคุณเป็นนางแบบมาก่อนคุณต้องโพสท่าให้ก๊อบแก๊ปดูนิดนึงได้ไหมคะ
ยุคพี่นี่คือแบบง่ายๆเลยแค่นี้เลยค่ะ เวลาเดินแบบอะบางทีเขาบอกว่าต้องเดินนิ่งๆเป็นอย่างนี้ใช่ไหมของเราไม่เราก็เป็นนักแสดงด้วยอะไรด้วยใช่ไหมแล้วบางทีพอเจอแขกก็เป็นหลายๆคนที่เรารู้จักเราเดินไปเราก็ยิ้มไป บอกเอ๊ะนี่เดินแบบหรือเป็นนางงาม
เมื่อกี้มองด้านข้างก็คือสวยมากปัจจุบันเนี่ยน้องยาย่าก็คล้ายพี่แหม่มมากอยากเล่นร่วมงานกับน้องยาย่าบ้างไหม
เคยได้ถ่ายรูปด้วยกัน ถ้ามีโอกาสก็ดีก็อยากว่าจะได้เล่นแบบเป็นแม่ลูกฝากถึงผู้จัดทุกท่านนะคะ ยินดีและ happy ในบทแม่ แต่ก็พี่หรือใดๆก็ไม่ว่า
ยังได้อยู่ <laughs> ช่วงหน้าเรามาพูดถึงธุรกิจของพี่แหม่มดีกว่านะคะแล้วก็ลูกๆด้วยค่ะพักสักครู่ค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเจาะลึกเรื่องธุรกิจส่วนตัวของพี่แหม่มกันบ้างจ้า
หรือคะหรือคะหรือคะ
เบรกสองก็ยังอยู่กับพี่แหม่มคัทลียาแมคโดนัลล์นะคะ
แม็กอินทอชค่ะ มุกตลกนะเรา
ตอนนี้นะคะต้องมาคุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของพี่แหม่มตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ถ้าพูดถึงในธุรกิจของที่บ้านก็จะมีรีสอร์ทอยู่ที่จังหวัดตรังนะคะ ที่เกาะกระดาน แล้วก็มีฟาร์มอยู่ที่เชียงราย ชื่อซิรินฟาร์มค่ะ เราก็จะทำเป็นโรงแรมฟาร์มสเตย์แล้วก็แบบมีร้านอาหารอาหารสุขภาพ ทุกอย่างเป็นครบวงจรคนมาก็จะได้มาเที่ยวมาพักมาดูฟาร์มมาดูการเกษตรแบบออร์แกนิก
มาถึงเรื่องลูกๆมาดีกว่าตอนนี้โตกันหมดแล้วแล้วแต่ละคนเนี่ยชอบทำอาหารมากได้ฝีมือการทำอาหารมาจากใครคะ
คุณพ่อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือต้องยกความดีความชอบให้สามี สามีเป็นคนทำอาหารอร่อยมาก แล้วเขาก็คายตะขาบให้ลูกๆ เขาข้ามหัวพี่ไปเลยนะ
มาเรื่องแฟนคลับบ้างดีกว่าแฟนคลับพี่แหม่มนี่เหนียวแน่นมากชื่อด้อมอะไร
ครม.ไม่เกี่ยวอะไรกับรัฐบ คนรักแหม่มน่ารักไหมล่ะ คนรักแหม่มน่ารักไหมล่ะ ทุกวันนี้ที่ทำงานเนี่ยก็เพื่อน้องๆคอรมอส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่ที่ยังอยากได้เห็นการแสดงของเราอยู่
สมัยนี้เขาเรียกแบบคู่จิ้น
ค่ะ
สมัยก่อนคุณกับคุณแท่ง
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองเขาเรียกคู่อะไรคะ
สมัยก่อนคู่ขวัญนะ จริง ๆ แล้วอะเขาดังมาก เราก็ได้แบบอาศัยเขาไปเขาก็ช่วยดูแล
วันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้สัมผัสนะคะกับความน่ารักของพี่แหม่มคัทลียาขอบคุณพี่แหม่มมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ